สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูจุดเริ่มต้นของการเริ่มขายต้นไม้ว่าเราเริ่มขายต้นอะไรนะคะ ก่อนที่จะพาทุกคนไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ช่องกีกี้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ ต้นนี้คือพญางูจงอางค่ะ ซึ่งเป็นต้นแรกที่คุณย่านะคะ ได้จากบ้านกีกี้เนื่องจากว่าคุณย่าอยากจะเอาไปปลูกค่ะกีกี้ก็แบ่งต้นลูกมาให้ ตอนนี้โตแล้วนะคะทุกคนส่วนต้นนี้คือต้นที่2นะคะที่คุณย่าอยากจะได้จากบ้านกีกี้ค่ะ ก็คือว่านนางคุ้มหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ และนี่ก็คือเสน่ห์จันทร์ค่ะที่กิกกี้เริ่มขายครั้งแรกนะคะ ก็มา รับต้นจากบ้านคุณย่าค่ะ และนี่ก็คือพัดโบกริ้วทองนะคะ คุณย่าอยากจะได้กิกกี้ก็แบ่งมาให้คุณย่าปลูกนะคะ ซึ่งสังเกตว่าพญางูจงอางตอนนี้นะคะ ต้นที่เราเคยแบ่งให้คุณย่าต้นเล็กๆนะคะ ทุกคนตอนนี้คุณย่าดูแลอย่างดีเลยค่ะ ใบใหญ่ใบโตแล้วก็มีต้นลูกด้วยนะคะ ถือว่า คุณย่านะคะ ซึ่งเป็นคนโบราณโบราณเนี่ยนะคะ ปลูกต้นไม้ปลูกไม้มงคลได้สวยงามมากๆ ดูแลเอาใจใส่อย่างดีค่ะ ตอนนี้ต้นที่กิกกี้ให้มาเป็นต้นลูกใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นต้นแม่แล้วนะคะ และนี่ก็คืออีกต้นค่ะ ก็เป็นต้นที่คุณย่าอยากจะได้ก็คือแก้วสารพัดนึกนะคะ ตอนที่กิกกี้ให้มาก็ให้ต้นเล็กมาค่ะ ให้ต้นลูกมานะคะ ทุกคน ตอนนี้คุณย่าปลูกมีลูกดกด้วยนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่มีอยู่แล้วที่บ้านคุณย่าค่ะ เป็น ไม้โบราณนะคะ ชื่อว่าแก้วหน้าม้าโบราณค่ะ แก้วหน้าม้าโบราณก็เป็น ต้นไม้หรือว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นไม้ดั้งเดิมของคนไทยเป็นไม้โบราณนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีปลูกก็อย่าลืมหามาปลูกนะคะสำหรับ แก้วหน้าม้าโบราณ ซึ่งต้นนี้เป็นต้นตั้งแม่แล้วก็มีลูกจำนวนมากนะคะ สังเกตได้ว่าคุณย่านะคะปลูกใส่ ถังแบบนี้ค่ะทุกคน ปลูกแบบง่ายๆต้นก็สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนต้นนี้คือไม้พญาแย่แย้ค่ะ ซึ่งกิกกี้แบ่งมาให้คุณย่ามาปลูกนะคะ คุณย่ายังไม่เคยปลูกไม้แย่แย้ค่ะ ส่วนต้นนี้อย่างที่กิกกี้เล่าทุกคนฟังนะคะว่าเป็นไม้โบราณนะก็เป็นไม้หายาก ส่วนต้นนี้พญางูจงอางค่ะพญางูจงอางหลังม่วงเนี่ยนะคะ ถ้าตามท้องตลาดเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเจอนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเจอ พญางูจงอางที่เป็นลักษณะด้านหลังสีเขียวนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนมี ต้นที่มีลักษณะหลังสีม่วงแบบนี้ก็รีบขยายพันธุ์เลยนะคะ เพราะว่าเป็นต้นที่เพื่อนหลายๆคนนะคะตามหาค่ะ ส่วนว่านางคุ้มค่ะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลไม้โบราณโบราณนะคะ แต่ว่าคุณย่าที่บ้านกิกกี้ยังไม่เคยปลูกค่ะ แต่คุณย่านะคะก็ปลูกไม้มงคลหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ค่ะ เสน่ห์จันทร์กลุ่มนี้ก็ปลูกมานานมากเลยนะคะ ทุกคน ปลูกมาเป็น10 ปีเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้ละค่ะ เนื่องจากว่ากิกกี้ได้ถอนแล้วก็หักเอาเง่าแล้วก็เอาต้นไปจำหน่ายนะคะ ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาขายดีมากค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ก็อย่างที่กิกกี้บอกนะคะว่าเป็นแก้วสารพัดนึกนะคะ ต้นก็จะโตเท่านี้แหละค่ะทุกคน ก็มีลูกตอนนี้คุณย่าก็ดูแลแล้วก็มีต้นลูกจำนวนมากนะคะ เดี๋ยวกิกกี้ก็จะแบ่งต้นลูกนี่แหละค่ะ ไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้โบราณอย่างแก้วหน้าม้าโบราณนะคะ สังเกตว่า ต้นไม้ทุกต้นนะคะที่คนที่รักต้นไม้อย่างคุณย่านะคะ มีประสบการณ์ในการปลูกต้นไม้ชนิดต่างๆ ก็ดูแลต้นไม้ได้สวยงามมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณย่าคุณยายที่บ้านของเพื่อนๆนะคะ สนใจอยากจะปลูกต้นไม้อะไร เพื่อนๆก็อย่าลืมหาให้คุณย่าด้วยนะคะ เพราะว่าคุณย่าเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการปลูก แต่ว่าพืชบางชนิดท่านก็ตามหาแล้วก็อยากจะได้ ดังนั้นกิกกี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ เอาต้นไม้มาให้คุณย่าได้ปลูกและก็ดูแลนะคะ ส่วนกลุ่มนี้อย่างที่กิกกี้บอกนะคะเป็นพญางูจงอางที่ตอนนี้ต้นนี้เป็นต้นตั้งแม่ แล้วก็ต้นโตต้นสวยนะคะ กิกกี้ก็ไม่คิดว่าคุณย่าจะปลูกได้สวยงามแบบว่าต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ ที่บ้านกิกกี้ก็ใบไม่ได้ใหญ่เท่ากับบ้านคุณย่านะคะสำหรับพญางูจงอางต้นแม่ ตอนนี้ต้นแม่นะคะก็ มี ต้นลูกนะคะ เพียงแต่ว่าลักษณะการดูแลเนี่ยกิกกี้สู้คุณย่าไม่ได้ค่ะ คุณย่าปลูกได้สวยงามกว่าต้นใหญ่ใบโตกว่านะคะ รวมทั้งว่านนางคุ้มด้วยค่ะ ว่านนางคุ้มคุณย่าก็ปลูกได้ใบใหญ่ต้นสวยมากๆค่ะ นี่ก็เป็นความสุขของคนเฒ่าคนแก่นะคะ ที่อยากจะปลูกต้นไม้และเราก็ได้มีโอกาสแบ่งปันต้นไม้ให้กับคุณย่าคุณยายนะคะ ได้มีโอกาสได้ปลูกตามที่ท่านอยากจะปลูกนะคะ ก็เป็นความสุขของ คนเฒ่าคนแก่นะคะ ที่ได้มีโอกาสได้ดูแลต้นไม้ในแต่ละวันค่ะ วันนี้นะคะกิกกี้ก็มาอัปเดตนะคะ ต้นไม้ที่กิกกี้แบ่งปันให้กับคุณย่า เพื่อที่จะให้คุณย่ามีความสุขในการปลูกต้นไม้นะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ